สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกับพบกับทุกคนกับขี้อวดจังนี่ ช่วงนี้มาเร็วเนาะมาเร็วมาบ่อยๆนะจริงๆมันเป็นเพราะว่ามันมีการ pre-order หลายๆอย่างเนาะมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะแล้วก็ต้นเดือนต้นปีที่แล้วต้นปีนี้อะไรนะปลายปีที่แล้วกับต้นปีนี้อ่ะนั่นแหละก็คือมีการ pre-order หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ก็ทำให้ช่วงเวลานี้นะจ๊ะของก็จะเริ่มทยอยส่งมาแล้วนะแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคิวนะจ๊ะของนิตยสารเสียงหายไปไหนของนิตยสารนะจ๊ะซึ่งจริงๆก็ได้มีการ spoil ไปนิดนึงแล้วในทวิตเราเนาะ ทุกคน ไม่อยากจะบอกแบบว่า <laughs> ตอนที่เขาปล่อย preview มาออกมาเนี่ยคือ สั่งเลยวันนั้นเลยปกติถ้าเกิดมีการ pre-order เราจะแบบอ่ะ ชั่งใจนิดนึงอ่ะจะสั่งดีไม่สั่งดีหรืออะไรยังไงแต่พอปกนี้ออกมาปุ๊บคือ กดเลยเดี๋ยวนั้นเลยโอนเลยเดี๋ยวนั้นเลยทุกคนคือมันดีมากนั่นก็คือ นี่ ลาเวนด้าปกน้องกัฟนั่นเองทุกคน <coughs> เสียงมาหาย นะแล้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นใน preview ของทาง Official ไว้นะ หน้าปกแบบ ถึงแม้ว่า คือมันก็งงๆอยู่นะเป็น ผู้ชาย <laughs> ที่ ถ่ายแบบถอดเสื้อ แล้วเหมือนไม่ได้ถอดเสื้อ <laughs> คืองงไหมงงมากนี่คืองงปกติผู้ชายถ้าเกิดเขาจะถ่ายแบบเซ็ตถอดเสื้ออะไรเงี้ยเขาจะแบบ ถึงจะถอดเสื้อแต่มันก็ต้องแบบก็ต้องเปิดให้เห็นป้าไหนๆก็ถอดแล้วแต่คือน้องกัฟก็คือเป็นโพที่ถอดเสื้อแล้วก็ยังแบบเหมือนมีผ้าอ้อมห่อน้องอยู่อ่ะลูก <laughs> นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูของจริงเลยดีกว่าว่าจะน่ารักตะมุตะมิขนาดไหนนะจ๊ะไป อันนี้จริงๆส่งมาหลายวันแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีเวลาสักทีว่าช่วงนี้ยุ่งยุ่งทุกคน นะบางทีแบบ เสร็จงานเร็วแต่ก็แบบเราไม่เหลือพลังแล้วไม่เหลือ energy แล้วอ่ะโอ้มันอยากนอนอยากแบบบางทีก็แบบ อยากอยู่เฉยๆยังแบบ นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำ react กันเนาะเวลาเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีเวลาแบบ เล่นกับหมาไปเรื่อยๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเวลานั่งฟังเพลงแบบ ปล่อย feel ให้มันยาวไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า นะพอเราแบบ มีหน้าที่ตรงนี้เราก็ต้องมาแบบเนาะก็ต้อง เลือกที่จะสละเวลาตรงนั้นไปเนาะเพื่อที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะแล้วก็สนองนิดตัวเองด้วยแหละส่วนหนึ่ง <laughs> นะ อ่ะทำไมมันแกะยากจังเลยตรงนี้ นี่ เห็นความแบบความน่ารักทะลุออกมาแล้วอะนี่ทุกคน คือเห็นความน่ารักทะลุทะลวงออกมาแล้วอะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ถ้าเราแกะด้านนี้เลยได้ไหมอะ ดึบดึบดึบ เจาะดีกว่าแล้วก็ฉีกเอาเนาะ แล้วก็ฉีกไม่ออกอีกเดี๋ยวอะ ออกไหม อุ้ย เห็นความน่ารักพุ่งทะลุออกมาแต่ไกลเลยครับตอนนี้นะครับ นี่ดีมาก ดีมาก ดีมากเลยอ่ะดีมาก คือ โอ้โห <laughs> คือทำไมมันมีแบบเฮ้ยเดี๋ยวเอาวางก่อนเอาวางเฮ้ยทำไมมีสองเล่มมีสองเล่มอีกแล้วอะไรงงงงอีกแล้วมีสองเล่มทำไมทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูนะให้ดูเนี่ย มันจะเห็นไหมอะ ดูตาน้องดิ เขาแต่งหรือเปล่าแต่ว่า เป็นสีน้ำตาลยาตายายแมวตอนโดนแสงอะแล้วมันเป็นสีน้ำตาลแล้วมันแบบ มันสวยทุกคน ดีดีมากแล้วแบบ ความลาเวนด้าทุกคนคือเราชอบตั้งแต่ มันจะมีก่อนอันนี้เป็น ปก MewGulf ใช่ไหมแล้วคือ mood ภาพเขาดีมากเราชอบเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตหาน้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ โห เอาเรื่องอยู่เด้อ เอาเรื่องอยู่นะ ทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> เธอ นี่คือน้องกัฟใช่ไหม ดูนะ แล้วดูแบบดูสายตาดูสายตาลูก น้องกัฟเป็นคนคนสวยอะ่ะ โอ้ไม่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  สวยเกินไปอ่ะแบบนี้มันเกินไป มันเกินไปจริงๆสวยเกินไป สายตาคือแบบโอ้ยขนลุกไปหมดแล้ว โอ้โห ทุกคน <laughs> มันจะมีภาพในทวิตที่แบบ หลายๆคนเขาแบบไปรีทัชแบบ ขนจักให้น้องอะไรอย่างงี้เอาผิดหน้าอีกเปิดผิดหน้าอีก เนี่ยเสียอารมณ์เลย <laughs> มา เนี่ย เธอ <laughs> มันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงมันมีแต่เสียง ออกมาคือเราไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ว่าตอนนี้รู้สึกยังไงนะ ใจตอนนี้เหรอ อุ้ยเต้นแรงมาก ดีอะดีอะดีอะเธอมันดีมากเธอ ฉันชอบรูปนี้ นะตอนนี้ฉันชอบรูปนี้ ฉันชอบรูปนี้ที่สุดเลยอ่ะ ดูสิ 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 ดูน้องอ่ะ ดูน้อง แล้วรูปนี้ คือทุกคนเข้าใจ feel ว่าแบบว่า ผู้ชายที่มาถอดเสื้อถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วมันแบบ โห โห อีกแล้ว น้องกัฟคือ damage ทุกรูปเลยลูก ยังไง ดีไหมดีมาก เราไม่รู้ว่า โอ้โห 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 ดูรูปนี้นะ ดูรูปนี้ รูปนี้ นี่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 ดูรูปนี้นะ โอ้โห แรง แรงมาก แรงมากแม่ แม่เอ้ย <laughs> แม่เอ้ย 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 พ่อเอ้ย โอ้โห กัฟคือไปเบอร์แรงมากจริงๆอ่ะ คือ มีแต่โว้ย <laughs> ทุกคนจะรำคาญใช่ไหมเนี่ย คลิปนี้คือแบบ คือคุณคนสวย คุณคนสวยมาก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 ที่สุดในโลก โอ้โห เราไม่เคยเห็น ดาราคนไหนที่ถ่ายแบบแล้วแบบ รู้สึกถึงความ ควีน ความสวย ความแบบ ขนาดนี้นอกจากคิมฮีชอนคืออันดับหนึ่งของฉัน <laughs> คิมฮีชอนก็คือแบบความควีนของฉันแล้วนะสำหรับผู้ชายหน้าสวยนะ แล้วจน ฉันจะพูดยังไงดีอะเธอ เธอดูน้องดิ จนได้มาเจอกัฟ กัฟคือ อีก โอ้ย นี่ขนาดชุดแบบชุดบอยมากแล้วนะ ชุดแบบเนี่ย ชุดบอยมาก ก็ยังคงเป็นน้องกัฟวัย3ขวบอยู่ดีทุกคน มันดีดีมาก เนี่ย ดีมาก เราจะตายก่อน <laughs> ทุกคนน้องดีมาก กราฟ น้องจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้ลูก ทากันแดดหรือยังคนดี เดี๋ยวผิวเสียนะลูก ดูดิ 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 โอ้ ดีมาก ดีเลยขนาดนี้ แล้วความขายาวของคุณเธออะลูก ขายาวเวอร์ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยลูก อ่ะหันไปเจอคำถามนี้พอดีนะอ่ะเดี๋ยวอ่านสักหน่อยรู้สึกว่าค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวนะ กราฟมีแผนที่จะต่อยอดผลงานเพลงอย่างไรบ้างอ่ะผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแรปครับก็อยากจะลองทำซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองดู แต่อาจจะมีคนอื่นมาร่วม featuring สร้างสีสันซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูครับว่าผมจะมีโอกาสได้ทำเพลงมาหรือเปล่าซึ่งตอนนี้กัฟกับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ใช่ไหมทุกคน ได้มีการ co กันแล้วนะ เราหวังว่าจะได้เห็นผลงานเพลงน้องกัฟ แรปแบบ ไฟลุก this is กัฟเว้ยเข้าใจปะ เราอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วจริงๆคืออยากให้น้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีซิงเกิลที่เป็นของตัวเองจริงๆอ่ะเราจะรอวันนั้นวันที่กัฟแบบ เป็นของกัฟทั้งเพลงอ่ะลูกมามารอไม่ว่าจะนานแค่ไหนมามาก็จะรอเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หนูชอบใช่ไหมลูกไปให้สุดไปให้สุดจริงๆคือไม่ว่ากัฟจะเลือกเดินทางไหนอ่ะ พวกเรามามาพี่ๆลูกบอลทุกคนคือ พร้อมจะสนับสนุนทุกคนที่เป็นหวานใจมิวกัฟพร้อมที่จะ ดันลูกไปตลอดให้สุดตลอดรอดฝั่งเลยจริงๆเอาที่กัฟสบายใจเอาที่กัฟอยากทำกัฟอยากทำอะไรทำไปเลยนะลูกนะอ่ะอยู่ๆก็มีสาระเฉยอ่ะนะ แล้วก็กลับมาเจอคุณคนสวยเหมือนเดิม ทุกคน <laughs> ทุกคนจะรำคาญใช่ไหมเนี่ยฮะ อย่ารำคาญเลยให้เราได้หวีดลูกบ้างอะไรบ้าง แล้วก็นี้ก็จะเป็นแบบ translate เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะแล้วก็มีน้องกัฟมาอยู่ตรงนี้ หล่อละลายหมดเลยใจ น่ารักอ่ะ ดีดีมาก ลาเวนด้าทำดี อ๋ออันนี้เป็น โปสการ์ดนะจ๊ะ โปสการ์ดคุณคนสวย นี่แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ข้างหลังมีเขียนไว้อะ Happy New Year นะคะสวัสดีปีใหม่2564นะครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year Happy New Year น่ารักอ่ะ อันนี้คือมีความกับอ่ะ มีความกับแสบ นี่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  น่ารัก น่ารักเนอะอ่ะแล้วก็ต่อไป อ่ะหมดแล้ว อันนี้เป็นพี่ทะเลไปแล้วนะจ๊ะ นะเป็นคนอื่นแล้ว น่าจะหมดแล้วสำหรับ แล้วก็มีจาเฟิร์สนะจ๊ะ ก็คุณอิทธิพัฒน์ กลับมาหน้านี้ เฮ้ยรูปนี้น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> นิดนึงนะไม่ขอพื้นที่นิดนึงเอ้ยรูปนี้น่ารักจังเลยอ่ะฉันชอบ เสียดายแล้วซีรีส์เขาจบแล้ว น่ารักดีซีรีส์อะไรนะ อ่ะชื่ออะไรนะ <laughs> ต้นหนชลธี น่ารักเนอะเสียดายซีรีส์เขาจบแล้วอ่ะเออจบเร็วมากซีรีส์สั้นมากจริงๆ น่ารักน่ารักน่ารักสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้พรีเล่มนี้มานะบอกเลยว่าพลาดมากเพราะว่าข้างในนี่แบบ โอ้อย่างเงี้ย พลาดมากพลาดมากเลยทีเดียวเชียวแหละ นะแต่ว่าทุกคนคะ ชีวิตยังมีความหวัง และ อันนี้หนึ่งเล่มของฉันแน่นอนเพราะว่ามันเลอะไปแล้วเลอะลิปสติกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือสั่นฟาดปากไปแล้วที่หนึ่งนะอ่ะแต่ว่าทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องอะไรจ๊ะ ImpendChannel และช่วงอะไรเอ่ยขี้อวดจังนี้แน่นอนว่า เราได้สั่งพรีมาอีกหนึ่งเล่มให้คุณโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะหนึ่งคนอีกแล้วหนึ่งคนผู้โชคดีนะจ๊ะ ด้วยความที่ หน้าปกน้องกัฟนะจ๊ะ มีความแบบ ลูกน้อยวัย3 ขวบมากเหมือนเห็นขวดนมวางเรียงรายอยู่ตรงหน้าปกเลยทีเดียวนะ และทุกคนคะใครที่รู้ว่าเป็นหมามีหมามาคุณแม่อะไรก็แล้วแต่ออมมาก็ได้นะทุกคน เขียนบรรยายความนุบนิบมาจ้ะโจทย์วันนี้ก็คือเขียนบรรยายความนุบนิบของเยนน้องมานะว่าแบบ ลูกน้อยของเรามีความน่ารักมีความนุ่มนิ่มยังไงเขียนออกมาได้แล้วแบบไม่ต้องเป็นภาษาคนก็ได้เป็นภาษาของความรักก็ได้ทุกคนเขียนมาเอาแบบ ใครที่แบบเราอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยย้วยอ่ะคือแบบละลายในความนุบนิบของการบรรยายความน่ารักของน้องมานะจ๊ะหนึ่งคนรับเลยลาเบนด้าเล่มนี้ฟรีๆส่งถึงบ้านไปเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นเล่มใหม่นะจ๊ะเล่มนี้คือที่ฉันเปิดไปนะจ๊ะ ยับไปแล้ว ฉันจะแจกเล่มนี้นะจ๊ะทุกคนพิมพ์มาเลยนะจ๊ะเหมือนเดิมเลยใต้คลิปนี้นะจ๊ะคอมเมนต์มาเลยบรรยายมาความนุบนิบของน้องความนุ่มฟูอย่างสูงลิ่วของน้องเนี่ยนะพิมพ์เลยค่ะเรามานี่คือโอกาสของคุณแล้วนะจ๊ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไปเลย4 ทุ่มตรงไหมไม่รู้ <laughs> อ่ะอาจจะมีเหลื่อมๆบ้างเล็กน้อยหรืออาจจะมีอีเวนต์แทรกมาอาจจะไม่4 ทุ่มเป๊ะอะไรเงี้ยทุกคนก็รอติดตามกันนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบ โดนใจแบบ น้อยใจเรามากสุดอ่านแล้วแบบโอ๊ยละลายอ่านแล้วแบบนุ่มฟูเหมือนรู้สึกเหมือนสายไหมตอนที่โดนไซรัปราดข้างบนนะ โอ้โหหนึ่งคนคนนั้นเอาไปเลยจ้ะเล่มนี้แล้วเราจะไป reply คอมเมนต์แจ้งความยินดีไปนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ขี้อวดจังนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวขอวางนิดนึงนะคะอันนี้ไม่ใช่ของเราเนาะเราต้องแบบเก็บรักษาให้ดีๆหน่อยวางน้องการนอนตรงนี้ก่อนนะลูกโอเคสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในขี้อวดจังนี้ EP หน้านะมาดูกันว่าเราจะเอาอะไรมาแกะมาอวดมาแจกทุกคนกันอีกอ่ะสำหรับนี้ไปแล้วนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็จะเพิ่มกด Subscribe กันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> เอาแบบลูกบ้างลูกทำไงก็ไม่รู้ บ๊ายบาย